อ๋อขโมยโต๊ะรีดผ้า
ใช่
pandakookkook ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
เป็นไรแล้วล่ะพี่กุ๊กกุ๊ก
เบื่อจังเลยอ่ะเนาะแพนด้าเนาะ
ทำไมล่ะวันนี้มันหยุดนะ
วันเนี้ยวันหยุดก็จริงนะคะแต่แม่อ่ะใช้งานอีกแล้วอ่ะ
ให้ทำอะไรอีกแล้วล่ะพี่กุ๊กกุ๊ก
ก็ให้รีดผ้านะสิ
เอ้า ให้รีดผ้าก็ต้องรีดอะสิพี่กุ๊กกุ๊ก
โอ้ยก็ผ้ามีไป2 ตะกร้าโอ้โหรีดไปจนถึงพรุ่งนี้เช้านุ่น
โห
โอ้ย
ไม่ได้ไปเที่ยว2-3 วันแน่เลยงั้นอ่ะ
นั่นนะสิแพนด้า
เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปเที่ยวก่อนแล้วกัน
เอ้ยอย่าพึ่งดิเอ้ย รู้แล้วงั้นพี่ตากล้องช่วยรีดหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ยมันเป็นงานผู้หญิงไม่ใช่งานผู้ชายสมัยรีดผ้า
โอ้ยทำยังไงดีล่ะ
อ้าวแต่ทุกทีอ่ะ ถ้าแม่พี่กุ๊กไม่ให้รีดผ้า แล้วแม่พี่กุ๊กไปรีดที่ไหนอ่ะ
แม่ก็ไปจ้างเขารีดอะค่ะ
เอาเหรอ เอ ถ้างั้นเราจะทำไงให้แม่ไปจ้างเขารีดอีกล่ะพี่กุ๊กกุ๊ก
วันนั้นนะ ผงซักฟอกหมด
อืม
แต่วันเนี้ยผงซักฟอกก็มีเต็มน้ำยาปรับผ้านุ่มก็มีเต็ม แพนด้าทำยังไงดีอะ อ๋อขโมยโต๊ะรีดผ้า
ใช่ เราโต๊ะรีดผ้าไปทำอย่างอื่นแล้วบอกว่าพี่แสงอ่ะเอาไปทำดีกว่าพี่กุ๊ก
เป็นความคิดที่เยี่ยมยอด very good มากเลย
งั้นไปหาอะไรทำสนุกสนุกไหมพี่กุ๊ก
โอเคทุกคนวันนี้นะคะเราจะแกล้งแม่ด้วยการขโมยโต๊ะรีดผ้านะคะก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆถ้ากดแล้วไปดูกันเลย
ไปทำของเล่นดีกว่า
15 minutes later.
โอ้ย
นี่
โต๊ะรีดผ้าสีหวานแหววมากเลยพี่กุ๊ก
ถ้าไม่มีแกจักคน นางโต๊ะรีดผ้า อิสระก็ต้องเป็นของฉันโอ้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 
โอ้ยแล้วเนี่ยโต๊ะรีดผ้าใหม่ยังไม่ได้แกะถุงเลยพี่กุ๊ก
ใช่นี่แหละค่ะที่แม่จะให้รีดผ้ากับโต๊ะรีดผ้าสีชมพูหวานแหววอย่างนี้มันไม่เข้ากับชุดคานะโอ้ดับพิฆาตอสูรเลยนะเนี่ย
นั่นสิ
โอเคทุกคนแล้วเราจะไปซ่อนยังไงอะ
อ๋อช่วงนี้เขากำลังฮิตนะพี่กุ๊ก อะไรอะ surf skate สเก็ตบอร์ดนะพี่กุ๊ก
อ๋อใช่โอ้ เราก็เอาวันเนี้ย
ทำสเก็ตบอร์ดไง
ทำสเก็ตบอร์ดโอเค
ใช่แล้วก็พอมันพังนะแล้วก็บอกว่าพี่แสงเป็นคนทำพี่กุ๊ก
โอ้ เออนั่นน่ะสิดีมากเลยเราต้องถอดน็อตตรงนี้นะคะ นี่ โอ้ หลุดมาหนึ่งอัน
โอ้ง่ายดายมากเลย
A few minutes later.
เรียบร้อยนะคะสุดท้าย นี่เราก็แกะออกเลยพลาสติกนี่ โอ้ย ดีนะเนี่ยที่ใช้ไขควงไฟฟ้าถ้าใช้ไขควงมือนี่คือพัง
คุกอะ คุกเหมือนช่างเลยอะ
ช่างอะไรคะ
ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย
ต่อไปนะคะเราก็ได้เวลาที่เอาสเก็ตบอร์ดนะคะมาวาง นี่แหละคือสเก็ตบอร์ดของเราก็คือแบบผ่านการใช้งานมาอย่างโชกโชน
โอ้โหสภาพพี่กุ๊ก
สภาพแบบ
สภาพเหมือนพี่กุ๊กเลย
เอ้า นี่ ก็วาง
สกปรกมาก
โอ้ มันจะได้เหรอเนี่ย
ได้สิพี่กุ๊ก
อ่ะ โอเค
ต่อไปก็ต้องเอาน็อตยึดพี่กุ๊ก
เอาน็อตยึด
ใช่
โอเค นี่
ถ้าไม่ใช้น็อตยึดใช้อย่างอื่นยึดได้นะพี่กุ๊ก
ใช้เหล็กยึด
ไม่ใช่ใช้ไฟแนนซ์ยึดพี่กุ๊ก
กากากา นี่ก็คือคลังน็อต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  นี่เดี๋ยวเราใช้น็อตนี้เลยแล้วกัน
ไม่ใช่นี่เขาเรียกปุ๊กพี่กุ๊ก
อ้าวปุ๊ก นี่ใช้น็อตนี้
โอ้ยน็อตนี่มันใหญ่ไปพี่กุ๊ก
อ้าว งั้นใช้น็อตนี้
น็อตนี่สั้นไหมพี่กุ๊ก
แล้วทำยังไงอ่ะ
โอ้ยทำไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวพี่ทำให้ไหมล่ะ
โอเค
เป็นผู้หญิงไม่เหมาะกับงานช่างหรอกพี่กุ๊ก
โอเคไป นี่ตอนนี้นะคะพี่ตากล้องกำลังหาน็อตอยู่นะคะ นี่โอ้โห surf skate เราเอ้ยสเก็ตบอร์ดเอ้ยถ้ามันเป็นทรงนี้มันเป็น surf skate เลยนะนี่ทุกคนเราจะเอาสเก็ตบอร์ดนะคะมาทำเป็น surf skate โต๊ะรีดผ้า ตอนนี้กำลังหาอุปกรณ์น็อตที่ใช้ได้อยู่นะคะมาสนิมเยอะมากเลยทุกคนดูดิ เนี่ย โอ้โห
เขาเรียกสีวินเทจพี่กุ๊ก
สีวินเทจ เจาะลงไป
โอ้ไม่ง่ายเลยนะพี่กุ๊ก
มันแข็งมากเลยอะ ดูดิ โอ้โห เราต้องยึดให้แน่นนะคะ ไม่งั้นนี่อันตราย โอ้ นี่นะคะตอนนี้เรากำลังทำการเจาะ ยึดตำแหน่งแต่ว่ามันยากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะมันหนามากเลยพี่กุ๊ก
หนามากมาเดี๋ยวช่วยจับตัวนี้ โอ้
A few moments later.
โอเคทุกคนไปแล้วนะ
เสิร์ฟแต่น้ำแข็งนะพี่กุ๊กโอ้ ระวังระวังภูเขาน้ำแข็ง
จ้าลงไป จ้า ลำบากจังเลย ขอพักแป๊บ ไปเล่นสถานที่จริงดีกว่า
ใช่เล่นนอกบ้านจริงๆดีกว่าพี่กุ๊ก
1 2 3
เหยียบกลางๆสิพี่กุ๊ก
1 2 3ส่งตัวได้3 วินาที ก็เราไม่มีความสามารถด้านการเล่นสเก็ตบอร์ดเหมือนพี่แสงนี่นา
จะทำไงเนี่ยพี่กุ๊ก ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
ก็เอามาเล่นแล้วเนี่ยก็อย่าไปบอกแม่ละกัน
บอกว่าพี่ใส่คนทำพี่กุ๊ก
บอกว่าพี่แสงเป็นคนทำหน้าทุกคนจุจุจุ
โอเค
โอเคทุกคนงั้นอันเนี้ยเราอ่ะก็เอาไปให้คนอื่นเล่นดีกว่า
ใช่ พี่กุ๊ก
ไอ้
ทำไมพี่กุ๊กเรียกแล้วอ่ะ น่ะเรียกไปรีดผ้าแล้วพี่กุ๊ก ปล่อยมันพุ่งเลยพี่กุ๊ก
ไปเลยไปเลย
ไปดีกว่าพี่กุ๊ก